ธรรมะสวัสดี นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง ผู้ที่เป็นนักบวชทั้งหลาย ควรมุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติเพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพานนี่เป็นหลักใหญ่ ไม่ใช่มุ่งมั่นเพื่ออะไร ยิ่งต้องมุ่งมั่นเพื่อความเป็นอริยบุคคล เพื่อให้ถึงมรรคผลนิพพานเป็นภารกิจสำคัญของนักบวช ที่มาบวช ในศาสนาของเราพุทธะ ไม่ใช่มาบวชแล้วจะขอปวารณาตนเป็นปุถุชน เอาละ วันนี้พุทธะ ต้องมา เตือน กัลยาณมิตรที่ดีที่ คอยช่วยเหลือแสดงธรรมมา แน่นอนละ ครั้งหนึ่งพุทธะเคยบอกว่า ท่านพระพยอมนี้เป็นอริยบุคคลแล้ว สามารถที่จะขึ้นไปสู่อริยบุคคลเบื้องสูงได้ แต่ด้วยความเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นมันยังมีข้อผิดพลาดให้เห็น ก็ยังมีกิเลส มีข้อผิดพลาดให้เห็น ปฏิฆะนี่ก็เป็นตัวกั้น เราไม่พอใจอะไร นั่นแหละมันคือกิเลส ไม่พอใจในสิ่งใด แล้วเราก็พูดในสิ่งที่เราไม่พอใจไป โดยไม่พิจารณาว่านั่นคือกิเลส นั่นแหละคือปัญหาของอริยบุคคลเบื้องต้น คราวนี้ท่านพระพยอมนี่ ท่านก็ได้ถึงความเป็นอริยบุคคลแล้วในระดับเบื้องต้น แต่ด้วยเหตุและปัจจัยของท่านเอง พุทธะเคยบอกแล้วว่า ท่านจะปวารณาหรือไม่ปวารณาตนมันก็เป็นเรื่องของท่าน เราจะไปบอกว่าใครเป็นพระอรหันต์นั้นไม่ได้ แต่เราชี้ทางไปสู่ความเป็นอริยบุคคลสู่ความเป็นอรหันต์ให้เขาได้ คราวนี้ ท่านพระพยอมมาบอกกับสื่อเองว่า ท่านเป็นปุถุชน แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ควรแล้วไม่ควรแล้วเป็นลางไม่ดีแล้ว ถ้าคุณโยมจำได้เคยมีอยู่ท่านหนึ่ง ก็คือ ในอดีตนั้นเรียกว่าพระคม ก็เคยปวารณาตนว่าตนเป็นปุถุชนเช่นกัน สุดท้ายมันมีความผิดให้เห็น จนต้องจำยอมสึกไป เป็นอย่างนี้เลยนะคุณโยมเป็นอย่างนี้เลย พระพยอมท่านก็เหมือนกันลางของท่านไม่ดีเสียแล้ว เครื่องบอกลางบอกเหตุบอกปัจจัยของท่านไม่ดีเสียแล้ว พระศรีอานจึงต้องมาเตือน มาเตือนให้ท่านระวังไว้ให้ดีว่าตอนนี้วิบากกรรมของท่านหนักมาก แต่ไม่ใช่เตือนแล้วไม่มีทางแก้ไขก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปมากกว่านี้มีทางแก้ให้ แต่บางครั้งท่านก็ไม่รู้ตัวว่าท่านผิดอะไร แต่ก็ยังดีที่ท่านออกมาว่าท่านไม่ดื้อ ท่านยอมรับฟังคณะ พระภิกษุสงฆ์ ผู้เป็น ผู้ปกครองสงฆ์ อันนั้นบอกว่าไม่ดื้อนะดีแล้ว แต่มันยังไม่พอกับวิบากกรรมที่ท่านได้ทำไป พระพุทธจะมาบอกว่าวิบากกรรมที่ท่านทำไปด้วยความไม่รู้เพราะว่า ยังไม่ถึงจิตยังไม่ถึงอริยบุคคลเบื้องสูง มันจึงมีเหตุจากความไม่รู้อยู่มาก พุทธะจะพูด ถึง เรื่องของกษัตริย์ ทุกยุคทุกสมัย เอาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดม ท่านก็ได้ ยุ่งเกี่ยวกับ วรรณกษัตริย์ในสมัยของพระพุทธเจ้า สมณโคดมนั้น ท่านยุ่งเกี่ยวอย่างไร ท่านยุ่งเกี่ยวแต่ว่าให้ธรรมะ ที่เป็นธรรมะบริสุทธิ์ เป็นธรรมะบริสุทธิ์นะ ท่านพระพยอม ท่านต้องไปศึกษาอ่านดูว่าเวลาที่ พระพุทธเจ้าสมณโคดมแนะนำธรรมะให้กับ วรรณกษัตริย์นั้นท่านให้อะไรไป แต่ว่า ในวิบากกรรมที่ท่านพระพยอมได้ทำนั้นท่านทำผิดพลาดไปอย่างมาก ท่านได้มาพูดถึงพระมหากษัตริย์ ในหัวข้อที่ผิดพลาดไปอย่างมาก อย่าง แรกคือ พระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ นี่คือเป็นสมมุติเทพ แต่ความเป็นจริง ก็คือท่านเป็นเทพจุติ ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ด้วยเพราะความเป็นเทพ ก็คือ ท่านเคยทำบุญไว้มากมาย มากมายหนักหนาท่านจึงได้ เป็นเทพจุติลงมาเกิด ในสถาบันของ พระมหากษัตริย์ในสถาบัน ของพระมหากษัตริย์เป็นอย่างนี้ แท้จริงท่านก็คือเทพจุติลงมาเกิด นี่คือสิ่งที่พระพยอม ไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าให้ดี จึงไม่เข้าใจ อย่างนี้ผิดพลาดไปมาก หมู่คนผู้ไม่รู้ธรรมผิดพลาดไป นั้นไม่เท่าไร แต่ว่า พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จะผิดพลาดเช่นนี้ไม่ได้ ดังนั้นการปวารณาตนเป็นปุถุชนมันจึงเป็นลางบอกเหตุว่า ท่านอาจจะต้องกลับไปสู่ความเป็นปุถุชน นี่เป็นอย่างนี้เลยทีเดียว ยังมีอีก สิ่งที่ท่านไม่ได้ศึกษาข้อมูลมา แล้วกล่าวด้วยความไม่รู้ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะ แต่ไปเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็คือเรื่องของภาษี พระศรีอานเองศึกษาธรรม เห็นท่านบอกเรื่องภาษีเช่นนี้ พระศรีอานก็ต้องไปดูข้อมูลว่ามันคืออะไร สุดท้ายแล้วคำที่ท่านได้มาแสดง มันไม่ใช่เป็นธรรมะ แต่มันเป็นธรรมะที่สกปรก เจือปนด้วยอวิชชาความไม่รู้จริงนั่นแหละ ข้อมูลที่มีอยู่นั้นแสดงให้เห็นว่าทุกคนนี้ซื้อของอะไรก็เสียภาษีทางอ้อม เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่นหมายความว่าถ้าพระมหากษัตริย์ท่านไปซื้อยาสีฟันมาจากร้านค้าใด ท่านก็เสียภาษีทางอ้อม เรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม นั่นเสียไปแล้วอย่างหนึ่ง ยังมีอีก ยังมีภาษีทางตรงอีกมากมาย ที่ท่านได้เสีย ได้จ่ายไปให้กับหน่วยงานราชการที่ทำเรื่องของภาษี มีข้อมูลให้เห็นอยู่มาก พระศรีอานไม่ขอระบุไป แต่ถ้าพระพยอมท่านอยากจะรู้ ท่านต้องไปศึกษาให้ดี ไม่ใช่มาพูดทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วทำให้มีความผิดใหญ่หลวงยิ่งนัก อย่างนี้เลยทีเดียว นี่เป็นเหตุอย่างยิ่ง ที่พระศรีอานจะต้องมาแสดงให้พระพยอมได้สำนึกในสิ่งที่ตนได้กระทำผิดพลาดไป จากความไม่รู้ในธรรมนั่นเอง การที่ท่านบอกว่าท่านจะไม่ดื้อแล้ว นั่นดีแล้ว ต่อไปนี้เป็นวิบากกรรมที่ท่านจะต้องได้รับ การที่หยุดไม่พูดถึงการเมืองอีกนั้นเป็นเรื่องดี แต่การหยุดเฉพาะช่วงที่เข้าพรรษาไม่ดี มันต้องหยุดตลอดชีวิต ถ้าท่านยังรักที่จะเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ ยังรักที่จะเป็นนักบวชของเหล่าพุทธะอยู่ ต่อมาสิ่งที่ท่านพระพยอมจะแก้ไขวิบากกรรมของท่านในครั้งนี้ พุทธะไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยท่านได้หรือไม่ แต่ก็รู้ว่าท่านนั้นฟังธรรมของพระศรีอานอยู่ ท่านจงหาวิธีการแก้กรรมของท่านดังนี้ จะเรียกว่าอยู่กรรมก็ได้ ท่านจงไปณสถานที่ที่พอเป็นที่สมควรแก่สมณะ ไปนั่งใกล้ๆกับวัดพระแก้ว ไปนั่งใกล้ๆกับวัดพระแก้วจะนอกวัดพระแก้วนอกสถานที่อยู่ในที่ที่สมควร อาจจะเป็นสนามหลวงก็ได้ ไปทุกวันในเวลาเจ็ดวันนี้ ไปทำวัดเช้า ที่วัดพระแก้ว อยู่ด้านนอก ไม่ต้องเข้าไปข้างใน อยู่ในสนามหลวงก็ทำได้ สุดท้ายก็ต้องขอ กล่าวคำอโหสิ ต่อสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปโดยไม่รู้ตัว อย่างนั้นเลยทีเดียว อาจจะช่วยแก้วิบากกรรมของท่านได้ แต่ถ้าหากว่าท่านไม่แก้ไข แล้วยังอยู่ในเพศฆราวาส อโหสิ แล้วยังอยู่ในเพศของนักบวชได้ ก็ถือว่าท่านยังมีบุญอยู่ แต่ลางสังหรณ์นี้มันแรง พระศรีอานต้องขอเตือน พระศรีอานต้องขอเตือน ลางสังหรณ์นี้แรงเหลือเกิน เอาละคุณโยมเข้ามากล่าวสาธุสาธุ พุทธะไม่ได้มีประสงค์จะมาทำร้ายพระพยอมท่าน พุทธะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับท่านพระพยอม ดูได้ว่าพุทธะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี กับท่านมาตลอด ในสมัยก่อนก็ยังคงอาศัยธรรมที่ท่านแสดงตอนเป็นฆราวาสให้ได้เป็นคนดีอย่างที่ท่านพระพยอมเคยอบรมสั่งสอนฆราวาสมา พุทธะก็เคยได้รับธรรมะจากท่านพระพยอมอยู่ แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้ พุทธพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ทำไมท่านพระพยอมกลับไปปวารณาตนเป็นปุถุชน ให้ตัวเองลดคุณค่าทางจิตวิญญาณทำไม ฟังพระศรีอานให้ดีเถิด ท่านเป็นนักบวชนะประเสริฐที่สุดแล้ว จงทำตามปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสมณะโคดม ท่านเป็นศาสดาของ พระพยอมใช่ไหม ทำตามที่ท่านทรงสั่งสอน ทำตามที่ท่านได้ ทรงปฏิบัติไว้ให้ดูว่าท่านปฏิบัติอย่างไร กับวรรณกษัตริย์ตอนครั้นเมื่อท่านยังมีพระชนชีพอยู่ แล้วมาเจริญให้ถูกทางนะท่านพระพยอม สุดท้ายพุทธะยังให้พรท่านว่าท่านยังจะสามารถรักษาความเป็นอริยะ แม้เป็นอริยะบุคคลเบื้องต้นก็ดี ขอให้รักษาไว้ หากจะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญบารมีธรรมยังไม่ถึงไม่เป็นไร แต่ขอให้รักษาไว้ สิ่งใดที่ทำผิดไป มันเป็นเรื่องปกติวิสัยของพระอริยบุคคลเบื้องต้น ที่ยังมีกิเลสหนาอยู่มาก เอาละพุทธะมาให้ธรรมะเพื่อเตือนจิตเตือนใจ ให้กับท่านพระพยอม ไม่อยากเสียท่านไป อยากให้ศาสนาของเราพุทธะนี้ มีท่านดำรงอยู่ด้วย ให้ธรรมะที่ถูกทาง ธรรมะใดเป็นธรรมะที่สกปรกก็เลิกเสียอย่าได้แสดงอีกเลย สุดท้ายนี้ก็จะขอให้พร กับทุกท่านที่ได้เข้ามาสดับ รับฟังพระธรรมเทศนา ของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญ เจริญพรนะ เจริญพรนะทุกท่าน